สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดจอรอเทรด ลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วกับผมจิรติขันติพโลนะครับ เข้าสู่วันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์แล้วนะฮะ ในสัปดาห์หน้ามันจะมีปัจจัยที่ส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะครับ ช่วงนี้หุ้นไทยยังมีแรงกดดันเข้ามาให้เห็นต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย จุดนะฮะ ในช่วงต่อจากนี้ไปมีปัจจัยอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาเริ่มต้นกันต่อในช่วงของเทรดทำเงินมาพูดคุยกันกับผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนครับ วันนี้มาพูดคุยกันกับคุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนหรือว่าเนอร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับ
ครับ ช่วงนี้เราเห็นสถานการณ์ราคายางพาราในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ อย่างเนอร์เนี่ยที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับยางพารา ประเมินทิศทางของแนวโน้มราคายางพารา แล้วก็ประเมินผลกระทบหรือว่าประโยชน์ที่ได้จากราคายางพาราที่ขึ้นมาในช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ขอบคุณครับที่ถามคำถามนี้นะครับสถานการณ์ยางพาราในตลาดโลกและก็ในประเทศไทยเองนะครับปัจจุบันปรับขึ้นมาเยอะมากนะครับจากสถานการณ์โควิดนะครับซึ่ง ครั้งแรกมองว่าจะเป็นปัญหาของเราแต่สุดท้ายแล้วสถานการณ์โควิดกลับกลายเป็นการดึง supply ออกไปทำถุงมือยางมากขึ้น ทำให้ supply ที่เรามีอยู่ที่คาดว่าจะล้นกลับกลายเป็นไม่ไม่พอ
ครับ
นะครับทำให้เราเองได้รับประโยชน์จากสถานการณ์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับก็มองว่าปีนี้ เป็นปีที่ยางน่าจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดมาแล้ว นะครับอนาคตอันใกล้นี้ยางคงจะต้องต่อเนื่องไปในทิศทางที่เป็นขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็มองว่าเป็นผลดีกับทางทางเนอค่อนข้างเยอะครับ
ครับ มองแนวโน้มราคายางพาราจะขึ้นไปต่ออีกแค่ไหนครับ
ปีนี้คาดการณ์ว่าราคายางพาราน่าจะปรับขึ้นไปจนกระทั่งถึงประมาณเจ็ดสิบบาทได้ในช่วงปลายปีนี้ครับ
ครับ ซึ่งการขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ บาทเนี่ยนะฮะ แล้วปีถัดไปเนี่ยยังขึ้นไปต่อไหมครับ
ปีหน้าจะเป็นปีที่ราคายางจะขึ้นไปต่อหรือไม่จะจะขึ้นอยู่กับปัจจัยสองอย่างก็คือหนึ่งสถานการณ์โควิดแล้วก็สถานการณ์ของเศรษฐกิจในโลกนี้ซึ่งถ้าเรามองกันเป็นภาพรวมนะครับ ทุกๆประเทศเริ่มจะมีวัคซีนออกมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วสถานการณ์โควิดน่าจะคลี่คลายได้ในปีหน้าซึ่งจะเป็นผลดีทำให้เศรษฐกิจกลับมามีการขยายตัวได้ได้เหมือนเดิม นะครับก็มองว่าสถานการณ์ปีหน้าราคายางน่าจะขึ้นต่อเนื่องได้หรือว่าอาจจะไม่ลงแค่นั้นครับ
ครับ อย่างบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับยางพารานะครับในช่วงที่ราคายางพาราขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเรามีวิธีการบริหารจัดการสต็อกหรือว่ามีวิธีการดูแลราคายังไงบ้างครับ
คือของเนยเองเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาบริหารเรื่องราคา เพราะว่าเราซื้อถูกขายถูก ซื้อแพงขายแพง
ครับ
นะครับ เราทำการซื้อขายแบบแมทชิ่งมาตลอด เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา ตอนนี้กลายเป็นผลดีกับเรา เพราะว่าเราเอง มีการซื้อขายแบบแมทชิ่งและในวันที่ราคายางขึ้น หรือว่าสถานการณ์ราคายางที่เป็นขาขึ้นนะครับ เราเองจะสามารถบวกมาจิ้นได้ดีกว่าในสถานการณ์ที่เป็นขาลง นะครับก็
ครับ
พูดตรงๆว่าเป็นผลดีกับเนยค่อนข้างเยอะมากในปีนี้ครับผม
ครับถ้าในอนาคตเรามองว่ามีความต้องการใช้ยางพารามากขึ้นจากสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็รวมไปถึงแนวโน้มทิศทางราคายางพาราที่ดีขึ้นมาเนอต่อไปเนี่ยกับปัจจัยที่เรื่องของราคายางเพิ่มขึ้นมามีวิธีในการดำเนินธุรกิจหรือว่าแนวโน้มธุรกิจต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ก็อย่างอย่างที่เรียนครับเนอเองเพิ่งสร้างโรงงานใหม่เสร็จหนึ่งโรงนะครับ มีกำลังการผลิตเพิ่มมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ตันนะครับต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเดิม เพราะฉะนั้นแล้ว ในสถานการณ์ที่ราคายางเพิ่มขึ้นแบบนี้ น่าจะทำให้ยอดขายของเนอมีการเจริญเติบโตได้ดี และก็ยอดการทำกำไรก็จะจะดีขึ้นมา เพราะว่ามันเกิดคำว่า economic of scale ในโรงงานของเนอทำให้เนอเองสามารถที่จะมีการ ต้นทุนที่ที่เป็น fixed cost นะครับจะลดลงทำให้ราคาต้นทุนของเนอต่อหน่วยการผลิตจะลดลงมากครับในปีหน้านี้ครับ
ครับสุดท้ายนี้ครับอยากจะให้ฝากคำแนะนำถึงนักลงทุนหน่อยนะฮะที่สนใจลงทุนในหุ้นที่มียางพาราเนี่ยเป็นวัตถุดิบหรือว่า เป็นบริษัทที่ดูแลเรื่องของการเทรดเกี่ยวข้องกับยางพาราเนี่ยนะครับแนวโน้มที่ราคาขึ้นมาจะมีคำแนะนำกับนักลงทุนในการสังเกตแล้วก็ตัดสินใจการลงทุนยังไงได้บ้างครับ
ครับก็ขอฝากท่านนักลงทุนพิจารณาให้ดีครับว่าช่วงนี้นะครับสถานการณ์ยางพาราเป็นขาขึ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกๆบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยางพารานะครับงบดุลหรือว่าผลกำไรตอบแทนของบริษัทที่ทำยางพาราในปีนี้คาดว่าจะเป็นบวกกันทุกๆเจ้านะครับ แล้วก็เป็นผลดีกับอุตสาหกรรมนี้โดยรวมครับ
ครับได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
คุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะครับจากเนอก็ให้มุมมองนะครับแนวโน้มต่อไปราคายางพารามีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นมาจากความต้องการในการผลิตถุงมือยางนะครับแล้วก็แน่นอนว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับยางพาราเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนครับช่วงหน้ามาติดตามกันต่อในช่วงของหุ้นละพันวันละกองครับ เข้าสู่ช่วงหุ้นละพันวันละกองเกมไทยหุ้นลุ้นสนุกได้ความรู้นะครับเป็นประจำทุกวันศุกร์เราจะมาค้นหาหุ้นในต่างประเทศกันนะฮะกติกาง่ายๆเหมือนเดิมครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเป็นเพื่อนกันที่ ไลน์ แอดของ moneychat นะครับแล้วก็ดูกันว่าวันนี้คำใบ้หุ้นเป็นตัวไหนค่อนข้างยากสักหน่อยเพราะเป็นหุ้นในต่างประเทศอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะครับคนที่ตอบเข้ามาเร็วที่สุดแล้วก็ถูกต้องที่สุดเป็นคนแรกได้รับของรางวัลนะครับเป็น Fund Gift Card จากบลจ.วันมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะฮะภายใต้การดูแลให้คำแนะนำบริหารจัดการกองทุนอย่างมืออาชีพในคอนเซปต์นะฮะ Activate Opportunities ครับ และสำหรับหุ้นละพันวันละกองวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคำใบ้กันเลยครับ เป็นหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นหนึ่งในตัวหุ้นเนี่ยที่ดูถูกรวมอยู่ในกองทุนเปิด One Discovery ด้วยนะฮะซึ่งบริษัทนี้ครับเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการเช่าซื้อขายหนังสือเรียนออนไลน์ในสหรัฐนะทั้งเป็นรูปแบบไฟล์ดิจิทัลเองแล้วก็เป็น paper เป็นกระดาษด้วยแล้วก็ยังมีบริการเรื่องของติวเตอร์ต่างๆด้วยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นธุรกิจที่ได้ประโยชน์มากขึ้นมาจากช่วงโควิดที่ผ่านมาคนต้องเรียนออนไลน์กันมากขึ้นไม่สามารถไปซื้อหนังสือที่ร้านหนังสือได้นะฮะก็เข้ามา Subscribe เข้ามาลงทะเบียนเป็นสมาชิกของบริษัทนี้แหละครับแล้วก็แน่นอนนะฮะว่าเป็นบริษัทที่ได้รับประโยชน์จากโควิดนะครับทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการศึกษาแล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเดี๋ยวขอใบ้เพิ่มเติมให้คุณผู้ชมอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมตัวย่อของบริษัทนี้นะครับมีตัวย่อคือ ซี เอช อี แล้วก็ทิ้งไว้ให้อีกสองตัวครับให้ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูครับ สำหรับคำตอบที่ถูกต้องนะครับยังไงเข้าไปดูเฉลยกันที่ Facebook นะครับของ moneychat นะฮะแล้วก็คนที่ตอบเข้ามาถูกต้องแล้วก็เร็วที่สุดเป็นคนแรกทีมงานจะติดต่อมอบของรางวัลแล้วก็มอบของเอ่อรายรางวัลเป็นกองทุนรวมมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับให้ที่ ไลน์ แอดของ moneychat ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้ววันนี้ผมจิรติขันติพโลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ